วันนี้เราให้บุญ ไปถึงคณะ โรงเรียนโคสิตวิทยา จังหวัดเพชรบูรณ์ ให้บุญเยอะๆ ด้วยอำนาจพุทธธรรมสงฆ์จงบันดาลบุญค่าให้แก่ชาวคณะโรงเรียนโคสิตวิทยา ทำไมจึงพนมมือเหรอ อ๋อก็คณะเขาเยอะ <laughs> ให้มันไปเยอะๆ แล้วอันอื่นล่ะก็ไปเยอะ แต่ถ้าประกอบด้วยกายมันก็จะไปเพิ่มอีก ถ้ากายกับวาจาก็ไปเพิ่ม เพราะมันมีกายกับใจ สั่งการ กระแส ใจ ส่งอยู่เป็นประจำ ก็ได้เยอะ ถ้าจะเพิ่มขึ้นก็ประกอบกาย และเอ่ยเป็นวาจาออก เป็นสามอย่าง ก็ไปเยอะทั้งสามอย่างนี้แหละคนรับก็รับจนไม่หวาดไม่ไหวนั่นแหละ แล้ว เหลือจากส่วนที่รับ ก็คืนเทวสถานของเรา ฉะนั้นบางคณะเราต้องประกอบด้วยกาย วาจา และใจ เพื่อ ในคณะหนึ่งๆอาจจะมีเยอะ เมื่อกำหนดเห็นเยอะ เมื่อส่งไปแล้วรู้สึก มีเยอะ ก็ให้ไปเพิ่ม ด้วยประกอบครบสามอย่าง ถ้าไป แสนโกฏ ก็จะไป300,000 โกฏ แต่ก็ขึ้นอยู่กับผู้รับ ผู้รับ รับได้เท่าใดขึ้นอยู่กับบุญญาบารมีของผู้นั้น โดยผู้รับถ้าใช้อำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รับ ก็ได้เยอะและถ้าใช้อำนาจ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อธิษฐานเบิกเอาบุญเรา ก็ได้เยอะ แต่อาศัยเบิกเองโดยไม่พึ่งอำนาจ ได้ไม่เยอะ ให้เข้าใจอย่างนี้เด้อ บางทีเราส่งให้หลายๆจักรวาลเราก็ประกอบด้วยกาย วาจา และใจพร้อมกันสามอย่างในขณะเดียวกัน แล้วก็ส่งเพิ่มในขณะที่ทำธุรการอื่นอยู่ แล้ว ได้อธิษฐานและได้กล่าวได้เอ่ยวาจา แต่ไม่ได้ประกอบกายในการทำสักการะ ไม่ได้ก้ม ไม่ได้ยกมือขึ้นประนม เพราะคาธุระการงานอื่น แต่ถ้าไม่เยอะไม่เป็นไร ถ้ามีส่งไปแค่รักษาคนคนเดียวไม่เป็นไรเราชี้มือส่งได้เลย ให้บุญเราดูแลนายนั้นเด้ออย่างนี้เลย ให้บุญเราบำบัดโรคภัยออกจากคนนั้นอย่างนี้เลย ยื่นมืออย่างนี้เลยไม่ยาก แต่ก็ประกอบด้วยกาย ประกอบด้วยกายในการส่ง เพราะ เราประกอบด้วยกายวาจาใจ อยู่กับพระรัตนตรัยอยู่ตลอดกาล มีทำการทำงานก็คิดเรื่องงาน พอเสร็จ ก็จะประกอบการ คิดถึงพระรัตนตรัยส่งบุญ จ่ายพลังบารมี อยู่เป็นประจำเพื่อให้สัตว์โลกได้รับความเป็นสุขบ้างถ้าผู้ใดได้รับบุญ อาการแนวคิดและกระแสภายในตนเองมันจะเปลี่ยนแปลง มันจะคิดอันที่เคยคิดออกยากๆคิดออกได้ง่าย อันที่เคยไม่ยอมรับมันก็จะยอมรับ อันที่เคยไม่เพียร รู้ว่าเพียรแล้วจะดีมันก็จะเพียรขึ้น ถ้าความรู้และบุญเข้าถึงแต่ถ้ามีแต่รู้บุญเข้าไม่ถึงนี่เพียรได้ยากมาก ทำไมมันเจ็บปวดรวดร้าวมันทุกข์มันเกิดความทรมานมันก็ไม่อยากสู้นี่คือหลักการธรรมดาของสัตว์โลกทั่วๆไป แต่ถ้าผู้ใดได้เรียนเขาจะไม่ตื่นเต้นกับความเจ็บปวดนั้น เขาจะระลึกมีพุทธ ธรรมสงฆ์และบุญ ดำเนินการตลอดเวลาโดยไม่เกี่ยวกับว่าขณะนั้น เจ็บปวดรวดร้าวจะตายอยู่ก็ตาม แม้แต่ตายก็ระลึกถึงแม้แต่ไปเกิดใหม่ก็ไม่ได้ไปที่ไหนหรอกมันก็ผุดเกิดเดี๋ยวนั้นแหละไม่ว่าสวรรค์หรือนรก หรือเปรตหรือเตรียมตัวเกิด คลอดเป็นมนุษย์ก็เข้าเกิดในตอนที่ จุติ แล้วก็ต้องปฏิสนธิทันที เรียกว่าเป็นขณะต่อเนื่อง อาจจะไม่ถึงวินาทีด้วยซ้ำ ฉะนั้นให้เข้าใจรายละเอียดอย่างนี้ถ้าเราคิดถึงบุญ กระแสเราจะดี ถ้าเราคิดมั่วๆโดยไม่ได้คิดถึงบาปถึงบุญแต่คิดเลินเล่อไปนั่นเป็นบาปแน่ๆ เอา เข้าใจเด้อทุกคน เราให้บุญ ชาวคณะโรงเรียนโคสิตวิทยาเพชรบูรณ์
มีคำถามครับ จากนายอาทิตย์บัญชา เรียนถามปู่ครับ ทำบุญกับคนทั่วไปจะได้บุญมาเร็วกว่าทำบุญกับคณะสงฆ์ ขอปู่เมตตาขยายความครับ ยินดีในบุญครับ
ไม่ใช่ ถ้าคนทั่วไป พลังก็จะไม่พอ จะมาได้ยาก คือบุญไม่พอที่จะล้นเหลือและไหลมาหาเราในปัจจุบัน ต้องทำบุญกับคนที่มีศีล แต่ไม่ทำกับสงฆ์เพราะอันนั้น ถ้าเรามีน้อย หาสงฆ์ไม่เจอ หรือระแวงในสงฆ์ ก็ไม่ต้องทำเพราะ ทำ อานิสงส์ใหญ่อย่างนั้นก็จะไม่เข้าถึงเราได้เร็ววัน แต่อานิสงส์ของคนมีศีลมีฌาน โดยอยู่ระบบประมาณ100 ล้าน ลงมา จะเข้าถึงเราง่าย แต่สำหรับคนผู้ถือพระรัตนตรัยอานิสงส์มันออกเยอะ เราจึงต้องอธิษฐานให้ไว ต่อเนื่องกับการให้ทาน เพื่อให้ผลมาเร็ว คือผลเร็วโดยที่เกิดจากรายบุคคลหรือคณะไม่เกิดจากอานุภาพสงฆ์ ถ้าเกิดจากอานุภาพสงฆ์ก็รวยมหาศาลแต่ต้องตายแล้วไปเสวย ฉะนั้นอาศัยอานุภาพบุคคล เช่นพระผู้มีศีลธรรมสักองค์หนึ่ง โยมผู้มีศีลธรรมสักคนหนึ่ง ทำแล้วรีบอธิษฐานให้มันมาเดี๋ยวนี้ ต้องทำพร้อมกับอธิษฐานด้วยนะ ไม่ใช่ให้ไปแล้วจึงมาพนมมืออธิษฐานทีหลังอันนี้ มันก็จะช้าอยู่ แต่ตอนให้ขณะให้เราอธิษฐานในขณะให้ ผู้รับ เปิดรับอยู่ตลอดเวลาเช่น เราโอนเงินให้กันสมัยนี้ ผู้รับเปิดไว้ และยินดีจ่ายบุญให้ทุกคน ที่มันมีการได้อุทิศที่มันมีการได้ทำบุญ แล้วคนคนนั้นต้องรีบอุทิศทันทีรีบสั่งการให้บุญเราเข้าถึง แต่ถ้าถวายสงฆ์อานิสงส์ใหญ่ การที่จะได้เข้าถึงเนี่ยมันช้า พระพุทธเจ้าองค์เดียวอย่างเนี้ยเร็ว พระที่มีศีลมีธรรมองค์เดียวอย่างเนี้ยเร็ว ถ้าสององค์สามองค์ไปก็ช้า เป็นธรรมดาที่อานิสงส์ใหญ่จะให้ผลช้า แต่ไม่ใช่อานิสงส์เล็กๆมันมาไม่ถึงทีนี้มันเล็กเกินไปเข้าใจ ประเภทที่ ให้หมาให้แมวให้คนไม่มีศีลธรรมมันเกิด 1,000 เกิด 1,000 มันไม่ใช่จะเต็มในสวรรค์ของเราได้ง่าย และถ้าเราให้โดยที่เราก็ไม่มีศีลอย่างเนี้ยพลังมันไม่ถึง น้อยที่สุดอะต้องอาศัยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มีศีล เป็นอย่างต่ำแล้วอานิสงส์มันจะออกไป100,000แต่คนมีศีลก็มีน้อยที่เขาจะไม่รู้สึก ว่าต้องทำความสงบหรือ เพ่งงานใดงานหนึ่ง คือเขาต้องมีการเพ่ง เช่น ระลึกพึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จ่ายบุญไปตรงโน้นตรงนี้ อธิษฐานแผ่เมตตาไปนั่นไปนี่ หรืออุทิศผลบุญไปตรงนั้นตรงนี้มันต้องมีการคิด เมื่อคนคนนั้น ได้การเพ่งอยู่เพียงสักประมาณลัดนิ้วมือเดียว ลัดนิ้วเดียวด้วย และเร็วด้วย คล้ายๆยิงลูกศรผ่านนิ้วมือ ผ่านเงานิ้วมือ หรือผ่านนิ้วมือปึ๊ดแค่นี้ ไม่เยอะ อานุภาพก็ มากมายมหาศาลแต่เราต้องเร็วในการสั่ง ไม่ใช่เงอะเงอะงะ แล้วสั่งครั้งเดียวไม่มาก็หยุดอย่าลืมนะ โทรศัพท์ถ้าไม่ติดต้องโทรบ่อย โทรย้ำจนติดจนได้คุยกันจนได้รู้เรื่อง ถ้าโทรไม่ติดช่างมันเถอะเว้ยใส่กระเป๋าปั๊บจบไม่รู้เรื่อง โอนก็ตาม รับก็ตาม หากมีคนหนึ่ง โอนเข้ามา เรายังไม่รู้เรื่อง เราไปรู้เรื่องอีกวันหนึ่ง เฮ้ยถ้ากูดูแต่เมื่อวานกูก็ได้จ่ายค่านั่นค่านี่ มันต้องดูบ่อยมันต้องใช้การบ่อย ฉะนั้นการได้บุญไม่ใช่จะได้ดั่งใจเรา ช้าบ้างเร็วบ้าง ขึ้นอยู่กับพลังคนนั้น แต่ถ้ามีบุญใหญ่เป็นพระโสดาบันและ เป็นผู้ที่อยู่ในกระแสอิทธาภิสังขารเช่นชาวทิพย์ อันนั้นเขาสั่งบุญได้เร็วมากสั่งไปไหนก็ไป ฉะนั้นเราต้องทำตัวให้เราเป็นแบบชาวทิพย์ ที่มีอานุภาพอย่าลืมนะชาวทิพย์ไม่มีอานุภาพเยอะ แต่ชาวทิพย์ที่มีอานุภาพก็เช่นเขามีศีลธรรม เขาเป็นพระอริยะ อย่างน้อยๆเขามีศีลอย่างน้อยห้า ชาวทิพย์ผู้นั้นสั่งการบุญได้เร็วมาก แต่ท้าวสักกะเพื่อนมีศีลแน่จริงมีศีลห้าจริงๆเพื่อนเป็นพระโสดาบันอยู่ครองเรือนเป็นพระเจ้าแผ่นดินดาวดึงส์ สั่งการบุญให้ไปช่วยใครไปทันทีแต่เพื่อนก็เลือกมากๆต้องดูว่าคนคนนั้น น่าช่วยเหลือและเป็นกรรมเกี่ยวเนื่อง ไม่เกี่ยวกับว่าเขาดีมากหรือเขาไม่ดีมากเพื่อนช่วยตายายที่เป็นคนแก่ๆไม่มีใครคอยดูแลเพื่อนก็ช่วยเพราะเคยเป็นแม่ลูกเป็นพ่อลูก อันนี้เป็น หลักการการใช้ชีวิตในจักรวาล ฉะนั้นอย่าลืม <coughs> หากผู้ใดรู้ว่าคนนี้เหมือนพ่อจัง ไม่ต้องสงสัยถ้ารู้สึก เขาคนนั้นใช่แน่ เพียงแค่ว่าเราจะดูว่าเขาปลอดภัยกว่าเรา หรือแย่กว่าเราถ้าแย่ก็ให้ช่วยถ้าปลอดภัยก็ ปล่อยไปยินดีตาม เพื่อให้เราไม่ขาด เพื่อให้เราปลอดภัย ทั้งฝ่ายบิดาฝ่ายมารดา ไม่ว่ารู้สึกว่าเขาผู้นั้นเป็นสัตว์อะไรก็ตาม ที่รู้สึกว่าเขาเหมือนกับไม่ใช่ธรรมดาเขาต้องเคยเป็นพ่อเป็นแม่เราแน่ๆเพราะรู้สึกเราเป็นแบบนี้ ไม่ต้องตรวจหายาก เพราะการตรวจหามันยาก อาศัยความรู้สึกที่มันสัมผัสได้ ไม่ง่ายนะความรู้สึกที่สัมผัสได้ที่จะเกิดขึ้นแบบที่ว่านี้ ไม่ง่ายไม่เกิดกับทุกคน ไม่เป็นกับทุกสัตว์ด้วย จะเป็นเฉพาะที่เกี่ยวกันมาเท่านั้น อันนี้เราไม่ได้พูดรายละเอียดเอาไว้เพราะ มันไม่ค่อยจะจำเป็นมากนักแต่มีคนถาม ว่าถ้าอยากรู้ว่าใครเป็นอะไรกับเรามาก่อนเราต้องรับสัมผัสแบบไหน ปุ๊บแรกที่เห็นเกิดอาการอะไรขึ้นรู้สึกแบบไหนคนนั้นคือเคยเป็นแบบนั้นมากับเรา แต่หลายเวิบไป ก็ไม่ใช่อันนั้นต้องตรวจ ถ้านานพบเห็นหลายๆครั้ง จึงเกิดความรู้สึกอันนี้เรียกว่ามันเกิดเพราะสัมผัสสัมพันธ์กันนาน มันเกิดเพราะคุกคี แต่แม้จะเป็นคุกคี ถ้าไม่มีกรรมเกี่ยวเนื่องก็จะไม่ดึงเข้ากัน มันก็จะหาทางผละเราออกจากกันเป็นธรรมดาของห้วงกรรม กรรมวัฏฏะมีทั้งดึงเข้าดึงออก ฉะนั้น สัมผัสกับผู้ใดเกี่ยวข้องกับเราแบบไหน ถ้าอยากได้บุญก็ให้ทำการอธิษฐานอย่างน้อยส่งบุญไปช่วย หรือยินดีในบุญที่เขาทำอย่างถูกต้อง เราก็ไม่ขาดทุนตัวเขาก็ไม่ขาดทุน เป็นการค้ำจุนสัตว์ในจักรวาล และมีคนบอกเราว่า ราชวงศ์จักรีมีแค่10ราชการหรือครับ มีเขาถาม และเขาบอกเล่าด้วยว่ามีคนว่าแบบนี้แบบนี้ไว้ ราชวงศ์จักรี จะเป็นอยู่จากด้วงราชา ตั้งราชวงศ์จักรี ราชวงศ์จักรีจะอยู่ยืนยาว 1,550 ปีแล้วจะ10ราชการได้ยังไง อันนี้มาแค่นิดหน่อย เอาใครพูดก็ตามแต่พระโสนะท่านพูดไว้อย่างนี้เพราะท่านเล็งเห็นอย่างชัดเจน ไม่ใช่คนนั้นเดาคนนี้ด้น อ่านในพุทธศาสตร์สุวรรณภูมิ ตรง โสณพยากรณ์คำนี้จะมีอยู่ใน พุทธศาสตร์สุวรรณภูมิ แล้วอ่านพยากรณ์นั้นจะรู้เลยว่าเป็นแบบไหน เอา เราให้บุญไปถึงชาวคณะโรงเรียนโคสิตวิทยาเด้อ